วายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
สนับสนุนความฮาโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก พาเล่ Hide and Seek คุกกี้ช็อกโกแลตชิพลองเลย HA SHOWROOM
สวัสดีค่ะ
เอ้าโกรัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้าทำไมวันนี้มาพร้อมกันเลยมีอะไรเดินยิ้มกระหยิบยิ้มย่องกันมาเลย
สวัสดีค่ะ พอดีว่าจะมาลาค่ะ จะขอลา
คุณจะมาขอลาแล้วคุณอ่ะ
ใช่ค่ะ
ผมก็จะมาขอลาเหมือนกันครับ
นี่ขอลาขอลา
ใช่ครับตอนแรกจะเรื่องขอม้าแล้วครับแล้วก็ลืมครับ
ค่ะ
อารมณ์ดีทั้งคู่เลยเนี่ยมีอะไรบอกผมหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ ที่เราสองคนอารมณ์ดีเพราะว่า
ขอลาไปแต่งงานค่ะ
เฮ้ยคุณข่าวดี
โอ้โหท่าน ก็ถ้าปล่อยผมตั้งแต่แรกผมก็ได้นอนข้างนอกแล้วท่าน
แต่งงานนี่ข่าวดีนะ
แอร์เย็นมาก ง่วงมากท่าน
เฮ้ยต้องแสดงความยินดีกับเขานะคุณเฉลิมพล
congrats
คอนเกตคืออะไรวะ
ช่างยินดีด้วยครับ
วัน
นี่ตกลงปรงใจกันจริงเหรอ
ค่ะ
ศึกษาดูใจกันนานยังเนี่ย
4 เดือนแล้วครับ
เป๊ะเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
อุ้ยผ่านโปรแล้วนี่
4 เดือนแล้วครับใช่ครับ
4 เดือนผ่านโปร
แล้วผมอายุเกือบ35ด้วยครับก็เลยคิดว่าอยากแต่งงานกับน้องเขาพอดีครับ
เอ้าแล้วไอ้ผู้หญิงเวียดนามรู้ยังว่าเราจะแต่ง
เอ้ย
ไม่
บอส
อันนี้ถามดู
อย่าหยอกสิ
ไม่ใช่ลองถามดูเกิดเราแต่งแล้วทางนู้นเขาอนุญาตหรือเปล่าหรือว่าทางนู้นไป
ทางนู้นก็ไม่รู้ไปมา
มา อ๋อ
บอส
ไอตอนเขาไปมาเรารู้ไหมว่าเขาไปมา
ไม่รู้
เฮ้ยเหรอคุณนักที่ก็ไปหากันไงแล้วเขาก็ถ่ายรูปลงอะไรแต่เขาไม่ได้ลงโซเชียลอะไรนะอยู่ในโทรศัพท์
ขอดูหน่อย เอามา เอาโทรศัพท์มาดู
เอามาโชว์แป๊บบอสมันมีแค่พวกเรารู้เรื่องนี้
เอาโทรศัพท์มาดู
เขาไม่รู้เลย
ไม่จะใช้ชีวิตคู่กันแล้วเอ้าคุณไม่
เอาโทรศัพท์มา
โกรันไม่เคยดูขอดูโทรศัพท์ก็เลยเหรอ
ไม่เคยค่ะ
เฮ้ยรันก็เราตกลงกันแล้วไงว่าเราคบกันอย่าดูโทรศัพท์
เขาพูดมาแบบนี้บอสพูดมาแบบนี้เร็วๆ เอาโทรศัพท์มาให้ดูเลย
ถ้าดูโทรศัพท์มันเลิกกันนะเชื่อพี่เถอะพี่
ก็เลิก ก็เลิก
เลิกไป3 คนโทรศัพท์ล้วนๆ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 เลยนะ
มันก็เลิกเลย
เฮ้ยรันใจเย็นก่อน
เลิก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 ไม่แต่งแล้ว
รันเดี๋ยวก่อน ไม่แต่งได้ไงก็ตกลงกันแล้วว่าจะแต่งงานไง
ไม่แต่ง
แล้วฉัดพี่ผิดป่ะเนี่ยที่ทำให้เรื่องราวเป็นแบบนี้
พี่ก็รู้ว่าถ้าอำมันมีปัญหาอย่างเงี้ยพี่ไปพูดอ่ะเดี๋ยวก็ลงอ่ะมีปัญหาหลายอย่างอ่ะ
มีปัญหาเฉลิมพลพี่มีปัญหาแล้ว พี่ไม่น่าเลยอ่ะปากพี่เร็วไปนิดนึง
ให้ผมไปนอนข้างนอกเถอะให้ผมไปนอนข้างนอกเถอะ
พี่ไม่น่าเผลอพลั้งไปเลยอ่ะ
กล้องก็ไม่ได้จับผมเลย
จับอยู่มันผ่านพี่ไง สวัสดีครับคุณครู สวัสดี ทุกคนคุณไม่เห็นชุดพวกผมแล้วมายืนขำเก๊กกักเก๊กกักอะไรกันนะไม่มีระบบไม่มีระเบียบทุกคนจัดแถว
เฮ้ย ทำไงอ่ะ เคยโดนสอนทำไงอ่ะ
ยังไงวะ
เอาอย่างนี้ก็บังพวกหมดดิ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 
ต้องตบเขานูนเขาให้เรียงยังไงอ่ะ
ยังไง
หน้ากระดาน
หน้ากระดาน
หน้ากระดานเรียงหนึ่ง หัวแถวนับ
2
3 4
5ท้ายแถวนับมา
5 4 3
2
1 10 คนครับ มัน5 คนออกไปยืนหน้านี่จ่ายัดไปทางนู้น คุณทำมานี้ โดดเด่นคนเดียวเลยเนี่ย ยืนชิดดูนี่
เอากิ๊บก็บอกยืนตรงนี้
คุณทำมานี้ คุณทำมานี้ นี่แล้วมันฉีกแถวไปเนี่ยแล้วนี่โบไปหาอะไรโบไปหาอะไร โบไปหาอะไร
อ๋ออย่างนี้
หมดแถวต้อง ออกมานี่
ตรงไหน
ตรงนี้
ไม่ผิดนะ
ตรงนี้
ครับ ด้วยเหตุอันใด
ตบก่อนอธิบายที่หลัง เห็นไหมทุกคนเนี่ยหัวเขาดำหมดเนี่ยฮะไว้หัวงอกทำไม
หัวแดงไม่ทักมันนะ
ผมทักทีละคนทีละคน คุณไม่รู้ตัวเองเหรอว่างอกแล้วมันแก่น่ะ
ก็ไม่เห็นแก่นะ
คุณจะเถียงอะไรเถียงอะไร เถียงเหรอ
แทงให้ฟันหลุดเลย เอ้า
ที่ผมไม่ตีคุณก็ดีแล้วผมให้เกียรตินะเนี่ยไปย้อมอะไรให้เสร็จสับเรียบร้อยเข้าใจไหม
ครับ
ถอยไปก้าวมาข้างหน้าครับผมทำไมสกปรกเงี้ยเราดูฟันดิยิ้มดิโอ้โหย โอ้ยนี่เหลืองเข้มเลยนะเนี่ย ผู้หญิงอะออกมาดิดิจ่ายัด
ไอ้หลับนก
ตรวจดิได้ครับเอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไรวะเฮ้ยเป็นไร
ของผมครับคนนี้
คืออะไรของผมคืออะไรไม่เข้าใจ
แฟนผม
เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ผมคิดคนเดียว
แต่เขาไปคอนเสิร์ตเขาไม่ชวนหนู
คอนเสิร์ตอะไร
คอนเสิร์ตอะไรไม่รู้เขาไปกับผู้หญิงคนอื่น
อ้าว
ผม
หึงหวงอ้าวคดี แสดงก็ตามกันรู้ใจ
อย่าอำเรื่องหญิงครับผมไปไม่เป็นครับพอดี
อ้าวอ๊อดไปเอาใครมาเป็นผีจีนอะ
ใครอ่ะ
ไม่ใช่นี่ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ฮะ
จีดิ
ใช่หรือเปล่าวะ
เฮ้ยไหนดูดิไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
เขาเอง
โอ้อร่อย
โอ้นัดบ่าย 3 10 โมงโทรตามแล้ว
ทีมงานโทรเหรอ
ไออ๊อดเนี่ยดิ ตีเพ่งเพ่งมันจะมาเร็วๆนะโทรไม่รับสายพิมพ์มาด้วย
พิมพ์ว่า
ฟอฟันสระอะสระอุสระอีอะไรก็
ฟอฟันก็แฟร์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 เอานี่ตามพี่ตีมาเล่นเป็นผีเนี่ยนะครับให้ผีเดินทำไง
อ่ะกิ้ง
จะใช้ทำไมปากเอานี่ก็มี
อ๊อดเป็นผีนะ
อ๊อดเป็นผี กระดงหน้า เห็นไหมมันยังรำคาญเลยอ่ะ
เดินมา เดินมา
รัว
อ๋อ โอ้เหนื่อยใจ ได้ทุกเม็ดจริง
ตบมือ อันนี้เขาแข็งป่ะตัวแข็งป่ะผมขอยืมหน่อยครับโอเคเขย่าแล้วตามมานะครับ มา มาทำไมเนี่ยผีนู่น เดี๋ยวให้ผีตามมา
เนี่ยเขย่าแบบเนี้ย ทีเดียวพอ รวมๆก็จะเมื่อยขาเมื่อยขาเมื่อยขา
พอแล้วจีเนี่ยนี่ดีพี่โอ้โห โอ้โหนี่เนี่ย
ขอโทษครับ
เขาหงุดหงิด
จอด
ชอบใจ งั้นเดี๋ยวผมยืมกระดิ่งหน่อยนะโอเคมาเนี่ย เขาจะตัวแข็งเอามือลง ปึ๊บเฮ้ยเนี่ยนะตบปุ๊บแล้วก็แขนจะเด้งออก ตบข้างนี้
ตอนซ้อมก็แบบนี้
เถียงอ่ะ เถียง แข็งก็ดิเขาเล่นกล้าม
เฮ้ย เฮ้ย อะไรกัน
เราเล่นไม่เป็นน่ะ
อะไรอ่ะมันต้องทำไงอ่ะ
ดูแม่นาค
นี่ทำให้ดู
ไม่รู้สิ
ต้องเล่นอย่างนี้นะ
ระวังนะ
หัวทับ
นี่
มาดิใช่โดนตบก็โง่ดิ
ดู
นี่
ฮึบปั๊บ ว้าว
ดู ไอ้นี่โดน
น้ำมันจะทักหมดเลยอ่ะ
ก็เหมือนคนเมื่อกี้
วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับตายแล้ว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 